สวัสดีครับทุกท่าน ที่ติดตามช่อง Local Mechanic อยู่นะครับ และสวัสดีท่านสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึง เรื่องการปรับแต่งพอร์ตเครื่องยนต์ 2 จังหวะนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับคนที่เป็นมือใหม่แล้วกันนะครับ ส่วนที่ท่านที่ประสบความสำเร็จในการปรับแต่งแล้วเนี่ย ผมจะไม่ขอแนะนำไม่ขอ ชี้แนะนำแล้วกัน เพราะว่า คิดว่าคง บอกให้ท่านไม่หมดเพราะท่านถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการปรับแต่งพอร์ต อยู่แล้วนะครับ ส่วนท่านที่ อยากจะลองปรับแต่งพอร์ต2จังหวะด้วยตัวเอง อยากจะเอาเครื่องยนต์ที่มีอยู่เนี่ยมาปรับแต่งเอง หรือท่านที่อยากจะทดสอบ เบื้องต้นนะครับ อยากจะหาสูตรวิธีการปรับแต่งเครื่องยนต์2จังหวะเนี่ย แนวทางที่ผมจะทำเนี่ยอาจจะช่วยเป็น guideline ให้กับท่านได้นะครับ อาจจะบอกได้ไม่ทั้งหมด แต่ว่าอาจจะเป็น guideline ให้ท่านได้ว่าเฮ้ยท่านควรจะแต่งพอร์ต สูงเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่ อย่าให้เกินเท่าไหร่อย่างนี้พอจะได้นะครับ พอจะเป็นแนวทางได้ วันนี้ก็ฝากติดตาม ให้จบแล้วกัน เพราะว่าจะมีช่วงท้ายๆของคลิปที่จะ บอกวิธีการปรับแต่งพอร์ตที่ง่าย ขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้วิธีการคำนวณ การปรับแต่งพอร์ตที่ผมพูดถึงเนี่ยจะมีวิธีการปรับแต่งคร่าวๆเนี่ยประมาณ 4 วิธี นะครับ วิธีแรกคือการหาขนาดของพอร์ตด้วยวิธีการคำนวณจากพื้นที่กับปริมาตรนะครับ วิธีนี้เป็นการ ต้องใช้วิธีการคำนวณนิดหน่อย ต้องมีการคำนวณนู่นนี่นั่น ต้องรู้สูตร ซึ่ง หลายท่านอาจจะไม่ถนัดนะครับ โดยหลักๆเนี่ยเราจะหาสูตรคือพื้นที่ของมันพื้นที่ของพอร์ตนะครับ พอร์ตเนี่ยเวลาอากาศไหลออกเนี่ยจะไหลเป็นหน้าเป็นพื้นที่ออกไปเป็นต่อวินาทีออกไป ต่อปริมาตรของปริมาตรก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ ส่วนพื้นที่เนี่ยจะกว้างคูณยาวประมาณนี้นะครับ กว้างคูณสูงกว้างคูณยาวอะไรนะครับ ก็ ดูแล้วคือถ้าเกิดยาว3กว้าง2เนี่ยคูณออกมาก็จะได้6ตาราง6ตารางก็ได้1 2 3 4 5 6 ก็คือประมาณนี้ ปริมาตรก็จะคูณความหนาเข้าไปนะครับ ถ้าคูณความหนาเข้าไป 6 ข้างหน้า 6 ข้างหลังก็จะเป็น อีก 6 6 ก็จะเป็น 12 ก็ประมาณนี้ พื้นที่หมายถึงพื้นที่ที่อากาศไหลออก ต่อปริมาตรนะครับ ปริมาตรของมัน คือปริมาตรสมมติปริมาตรเท่านี้เพื่ออากาศไหลออก พื้นที่เท่านี้ แล้วจะต้องใช้เวลากี่วินาทีในการไหลออกครับ ประมาณนี้ โดยคร่าวๆสูตรนี้ จะมีค่า max min ให้ค่าสูงค่าต่ำให้นะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทาง เดี๋ยวผมจะอธิบายละเอียดต่อไปนะครับ ส่วน ข้อวิธีที่ 2 คือการหาระยะยกของ port จากองศาการเปิดนะครับ คือ เครื่องยนต์2จังหวะเนี่ยจะมีการเปิดก็คือสมมติตรงนี้เป็น port ไอเสีย อันนี้เป็นจุดศูนย์ตายล่างนะครับ เปิด port เปิดสุดตรงนี้ ตรงนี้คือระยะสูงสุดของ port ที่จะเปิดและปิดจะเริ่มเปิดและปิดสุดตรงนี้นะครับของ port ไอเสีย ระยะที่ port เริ่มเปิดเนี่ยองศาเพลาข้อเหวี่ยงอาจจะอยู่ตรงนี้ ลูกสูบอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกสูบอาจจะอยู่ตรงนี้ นะครับระยะที่ port เริ่มเปิด เพลาข้อเหวี่ยงอาจจะอยู่ตรงนี้ พอลูกสูบเริ่มเคลื่อนที่ลงมาอย่างนี้นะครับพอเคลื่อนที่ลงมา ถึงระยะต่ำสุด ตรงนี้ นะครับลูกสูบก็จะอยู่ตรงนี้ ระยะจากตรงนี้ถึงตรงนี้ มันจะสัมพันธ์กับตัวนี้องศาที่เปิด องศาที่เปิดอันนี้เป็นองศาที่ ไอเสียเปิดสุดแล้วพอมันเริ่มเคลื่อนที่ขึ้นไปปิดเนี่ยครับมันก็จะเป็นองศาตรงนี้ระยะจากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็เป็นระยะของ สมมติตรงนี้นะครับองศาปุ๊บพอเขาเหวี่ยงขึ้นมาแล้วก็เริ่มปิดพอดี ระยะจากตรงนี้ถึงระยะ ที่ ลูกสูบนี้เริ่มเคลื่อนที่ลงมา ถึงจุดนี้นะครับแล้วเคลื่อนที่ขึ้น จากตรงนี้ถึงตรงนี้ จากจุดด้านนี้ไปถึงด้านนี้ครับจากลูกสูบที่เคลื่อนที่ลงมาค่อยๆลงมาถึงตรงนี้ นะครับแล้วก็เริ่มเคลื่อนที่ขึ้นมาถึงจุดนี้เนี่ยองศาตรงนี้ก็คือเป็นองศาการเปิด ของ พอร์ตนั้นๆนะครับ ซึ่งเราสามารถวัดได้โดยการ ใช้ล้อองศาติดที่ล้อช่วยแรงครับแล้วก็วัดองศาโดยอ้างอิงจาก อาจจะเป็นจุดศูนย์ตายบนของลูกสูบ อย่างนี้นะครับพอวัด แล้วก็วัดองศามาเราใช้ล้อองศาในวัด ถามว่าล้อองศาหาได้จากไหนล้อองศา 1ก็คือซื้อเอาล้อองศาตัวนี้คือล้อองศา มันจะบอก0ถึง360ตรงนี้ อันนี้อาจจะเป็น180องศาประมาณนี้ ก็จะเป็นเส้นๆ1ซื้อเอา2ถ้าซื้อไม่ได้จริงไปให้ไปหา แบบในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วปริ้นออกมาแล้วก็มาตัดแปะเอานะครับ วิธีคร่าวๆอย่างนี้ก็คือเราก็จะมาดูว่าองศาจุดศูนย์ตอนบนเนี่ยปุ๊บเราก็ขีดไปเลยศูนย์ตอนบนลูกสูบจะต้องอยู่ที่ตรงนี้พอดีศูนย์ นะครับส่วนองศาก็เริ่มพอเริ่มเคลื่อนที่ลงพอแล้ว เราก็จะเห็นว่าอ๋อองศาเปิดมาอยู่ตรงนี้ประมาณนี้นะครับคร่าวๆก็คือประมาณนี้ ข้อที่ 3 คือการเปิดพอร์ตโดยไม่ต้องคำนวณนี่คือการใช้วิธี เปิดพอร์ตค่อยๆขยับไปทีละ step step จนถึงค่าที่จำกัดมากสุดแล้วดูว่า เครื่องยนต์ตอบสนองได้ที่ช่วงไหน ซึ่งแบบการวิธีเปิดแบบนี้มันไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะบางทีถ้าเกิดเราเปิดเลยไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดเครื่องยนต์เนี่ยเกิดการเสียหายแล้วเราไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ หรือในกรณีที่เปิดมากไปแล้วเครื่องยนต์ไม่สามารถสร้างกำลังในรอบที่เราต้องการได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีนี้ ค่อยๆทำได้แต่ ต้องรู้ค่าว่าอย่าให้เกินไปกว่านี้นะครับ จึง ไม่ค่อยแนะนำมากเท่าไหร่ ส่วนวิธีที่4เนี่ย การเปิดพอร์ตแบบทดสอบไปเรื่อยๆนะครับ การเปิดพอร์ตแบบทดสอบไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือใช้การเปิดบน ใช้ลูกสูบเป็นตัวเปิดพอร์ตแล้วกันนะครับ แล้วทดสอบดูค่อยๆขยับไปทีละ step step ไปเรื่อยๆ แล้วดูว่ามันตอบสนองดีไม่ดี วิธีนี้จะดีกว่าวิธีด้านบนนิดหนึ่งก็คือ ใช้ในการยกสูง พอร์ตได้นะครับ พอใช้ปุ๊บแล้วมันทำให้ ถ้าเกิดความเสียหายเกิดขึ้นหรือรถไม่มีกำลัง ถ้าเราเกิดเปิดเกินไปรถไม่มีกำลังเราสามารถเปลี่ยนเฉพาะลูกสูบได้นะครับ นี่เป็นวิธีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดต่อไปนะครับ